เอาละครับผมการสวัสดีชมท่านด้วยนะฮะเข้าสู่ช่องซิกนายตอนนี้เราอยู่กับเกม Saint Seiya EX กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเป็นวันที่14 ของเซิร์ฟเวอร์นะฮะประมูลกิลเปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะยังไงใครที่ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็เตรียมตัวเตรียมเพชรเตรียมตังไว้เลยนะครับผมเพราะว่าทางด้านของเพชรฟ้าเนี่ยจะใช้เยอะมากๆเลยนะฮะสังเกตดูนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่27นะครับผมเซิร์ฟของผมเนี่ยเปิดเป็นวันที่14 พอดีเลยนะครับผมนะนี่ login นะฮะ login นี่ตรงนี้นะครับผมนะได้รับเคียวโกอาเลสเนี่ยเป็นวันที่14 วันที่ 15 ก็คือพรุ่งนี้เนาะส่วนในเซิร์ฟของผมเนี่ยมันจะมีกิจกรรมหนึ่งที่เด้งขึ้นมานะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมประมูลนะครับผมนะนี่ผมประมูลอันนี้ไปละเมื่อกี้ลองทดสอบดูนะครับผมนะจัดหนักจัดเต็มแบบซื้อมาเลยอ่ะก็เลยได้เป็นทางด้านของไอ้ตัวนี้นะครับผมนะ เรียนคุณซิกนายนะฮะคุณได้เอาชนะคู่แข่งหลายคนเนาะแล้วก็ได้รับการ์ดตรงนี้มาไอ้การ์ดตรงนี้เนี่ย damage critical เพิ่มขึ้น 12% นะฮะผมรับมาก่อนเลยก็แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมเอามาอัพให้กับตัวละครตัวนี้เลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าซาจิทาเลียสไอโอลอสของผมเนี่ยเป็นตัวที่จำเป็นที่ต้องใส่ critical นะฮะให้กับตัวของน้องนะผมนะก็จะกลายเป็น 15% นะผู้ชม นี่นะครับผมนะเรียบร้อยฮะโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตรายของดีมันอยู่ตรงนี้นี่เองว่ะคนดูนะครับผมนะวันที่14เนี่ยเตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ทางด้านของรางวัลประมูลเดี๋ยวผมดูหน่อยนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะใบนี้เมื่อกี้ผมซื้อแบบสดไปเลยนะมันอยู่ที่ 1,600 นะครับผมแต่ว่าเราสามารถที่จะประมูลแข่งนะครับผมนะเอาแค่แบบ800กว่าเพชรอะไรเงี้ยได้เลยนะเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีใครประมูลแข่งเนี่ยเราสามารถที่จะได้รับของหรือว่าได้รับไอเทมอ่ะชิ้นนั้นๆมาเลยคนดูดูดิแล้วก็มันจะมีตัวละครด้วยนะครับผมนะเห็นปะเนี่ยมีคนซื้อไปนะครับผมแล้วก็จบประมูลไปแล้วฮะประมูลเนี่ยคือมีแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับผมนะแป๊บเดียวคือหมดเลยฮะหายหมดเลยเพราะฉะนั้นใครที่กำลังนะครับผมนะอยากจะปั้นตัวละครเนี่ยผมแนะนำเลยสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยทั้งหลายแหล่นะฮะเหรียญนะฮะไม่ว่าจะเป็นมูนะครับผมหรือว่าจะเป็นทางด้านของเหรียญแคนเซอร์เดดมาร์นะครับผมนะเดนแคนเซอร์เลดมาร์เนี่ยแล้วก็ซาจิทาเลียสเนี่ยผมมีอยู่ทั้งหมด3เหรียญใช่ไหมถ้าผมจะ อัพนะครับผมนะให้ขึ้น6ดาว7ดาวเนี่ยผมต้องเก็บนะฮะทางด้านของเพชรฟ้าไว้ที่ 6,500 นะครับผมแล้วก็จะมีชูล่านะครับผมนะ 6,500 เนี่ยแล้วก็มีทางด้านของ ไอตัวนี้นะฮะคามิวนะท่านผู้ชมนะไอพวกคามิวพวกอะไรเนี่ยราคามันจะถูกนะครับผมมันจะอยู่ที่ 5,100 เพชรแต่ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อทางด้านของพวกชูร่าพวกไอโอลอสนะครับผมพวกเดนมาร์ไอพวกตัวแรๆมันจะอยู่ที่ 6,500 เพชรนะครับผมนะใครก็แล้วแต่ที่ไปเล่นเซิร์ฟใหม่วันที่14เตรียมเพชรไว้เลยนะท่านผู้ชมเตรียมเพชรไว้ให้ดีเพราะว่าทางด้านของเหรียญเนาะมันจะมานะครับผมวันที่14ของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆนะฮะใครไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยโอ้ถ้าผมไปเล่นเซิร์ฟใหม่นี่ผมจะเตรียมเพชรฟ้าไว้เลยนะหรือว่าใครที่กำลังมองหานะครับผมพวกคาถาเทพีไนกีนะครับผมนะ ก็ใช้แค่ 1,700 นะครับผมเพชรฟ้าเท่านั้นเองในการที่จะ ซื้อได้เลย1ชิ้นนะครับผมนะประมูลได้เลย1ชิ้นถ้า2ชิ้นเนี่ยจะอยู่ที่ 3,400 เพชรฟ้านะครับผมนะโดยที่เพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องไปเติมให้มันเสียเวลาเลยแค่เพื่อนๆเนี่ยมีเพชรฟ้าอยู่นะครับผมนะคือประมูลแค่ 3,400 อ่ะได้มาละ1ชิ้นนะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆประมูลไปอีก2ชิ้นก็เป็นเท่าไหร่อ่ะ 3,400 ก็เป็น 6,800 นะครับผมนะ 6,800 เนี่ยเพื่อนๆสามารถอัพคาถาในกีเนี่ยได้เลย2ดาวทันที โอ้โห สายดองเพชรนะครับผมนะเวลาของท่านมาถึงแล้วคาถาเทพีหาง่ายเหลือเกินอันนี้คือยังไม่รวมพวกตีศูนย์หรือว่าอะไรต่างๆนานาด้วยนะครับผมนะพวกตีศูนย์อะไรต่างๆนานาคือจะเข้ามาทีหลังนะฮะแล้วก็จะมีทางด้านของพวกของอัพนะฮะอัพคลอสนะฮะหินรีไฟคลอสนะครับผมนะแล้วก็จะมีทางด้านของ หินอัปเกรดอาวุธนะครับผมนะพวกศาสตราอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยก็มีขายเช่นกันนะฮะแต่เวลาเนี่ยมันเร็วมากเลยนะคนดูใครที่อยากจะได้รับของรางวัลเนี่ยรีบเลยเนี่ยผมซื้อไปคนเดียวเลยเห็นปะ โอ้โหทั้งกิวมีผมซื้ออยู่คนเดียวนะท่านผู้ชมนะส่วนของที่เหลือเนี่ยล้มเหลวหมดเลยนะฮะไม่มีใครประมูลเลยนะครับผมนะ โอ้โหเนี่ยไอของพวกนี้ท่านผู้ชมถูกมากเห็นไหม680เองอ่ะได้2อันเลยอ่ะคนดู ไอตัวก้อนตรงเนี้ย ก้อนพลังจิตเนี่ยเอาไว้อัพทางด้านของ พลังแฝงข้างในเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าอันไหนนะครับผมนะ นี่แล้วอันนี้เป็นประมูลโลกฮะโหประมูลโลกตอนนี้กำลังแข่งขันอยู่จะเริ่มในอีก1นาทีนะครับผมนะตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่ม47 นาทีนะฮะมันจะเริ่มในเวลาประมาณ สองทุ่ม59เอ้ย49ไม่ใช่59นะครับผมนะ2นาทีก็ประมาณ49นาทีนะตีไปกลมๆประมาณ3ทุ่มมาคนดูเพราะว่าเวลาของเรามัน เลทนิดหน่อยนะครับผมอุ้ยเสียดายอ่ะ ไอโอเลียผมแม่งอยู่ตรงนี้แต่มันเป็นประมูลโลกไงคนดู ประมูลโลกเนี่ยคนจะแข่งกันเยอะหน่อยแต่ประมูลกิวอ่ะคนไม่ค่อยแข่งเท่าไหร่หรอกไอโอเลียผมแม่งแบบขาดแค่ดาวเดียวอ่ะคนดูดูดิ เนี่ยฮะ เลโอไอโอเลียขาดแค่ดาวเดียวนะครับผมนะจะขึ้น5ดาวได้แล้ว แต่ว่า โอ้โหกิจกรรมมันเพิ่งมาคนดู แล้วผมก็ใช้เพชรไปแล้วด้วยนะครับผมนะในการเปิดไอตัวตู้สุ่มอะรู้งี้เมื่อวานผมไม่สุ่มสักก็ดีคนดูเสียดายชิบหายเลยอะ โอ้โหเนี่ยประมูลได้แล้วนะครับผมนะ ไอโอเลีย1ดาวลูกพ่อ เริ่มประมูลในอีก1นาทีคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมใครที่อยากจะนะครับผมนะ ได้ตัวเก่งๆนะฮะได้ฮีโร่เก่งๆนะครับผมได้ตัวเซนต์นะฮะพวกเลโอนะฮะไอโอเลียพวกเดดมาร์พวกซาจิทาเลียสไอโอลอสนะครับผมนะไอโอลอสไอโอเลียมีทั้งคู่อ่ะแล้วก็มีชูล่าด้วยนะครับผมนะแทบจะครบทุกตัวเลยก็ว่าได้เพื่อนๆเก็บเพชรนะฮะไว้รอวันที่14ได้เลย วันที่14นะครับผมของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆนะฮะไอตัวกิจประมูลมันเปิดนะครับผมนะอย่าลืมไปเล่นกันด้วยอ่ะคร่าวๆประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดนะฮะโค้ดอยู่ใต้คลิปนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม